สวัสดีครับ ผมนาย Boonnam boonsom ครับ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาครครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์ครับ ในลักษณะของการตบนะครับ การตบนะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับของการเล่นกีฬาวอลเลย์เพราะว่าการตบครับถือว่าเป็นอาวุธที่ ทำให้เรามีแต้มหรือฝั่งของเราได้แต้มนะครับ หากเรามีการตบที่ดีหรือว่ามีการซ้อมที่ดีนะครับ ก็จะทำให้การตบของเรานะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนในการตบนะครับมีวิธีการง่ายๆครับ คือให้เรานะครับ ชูมือแบงหน้าครับ อันนี้ครับ นี่คือท่าเตรียมนะครับท่าเตรียม สองนะครับ เปิดข้อศอกครับ เปิดข้อศอกบอลอยู่ระดับสายตาครับ แล้วเราก็ ตบครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับ คือเราจุดโฟกัสนะสมมุติว่า มือซ้ายของครูนะครับ เป็นลูกวอลเล่เราจะต้องตบบริเวณบนลูกวอลเล่ครับ ไม่ตบใต้กลางครับ เพราะว่าจะทำให้ลูกกระดอนหรือว่าไปในทางที่ที่เราไม่ต้องการได้นะครับ การตบลูกวอลเล่นะครับ จะเป็นที่จะต้องใช้ทักษะหรือว่าการฝึกซ้อมที่ ชำนาญหรือว่าสม่ำเสมอนะครับ ก็ถ้า เดี๋ยวเราไม่มีอะไรแล้วเราจะไปดูวิธีการสาธิตกันเลยครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการตบนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงครับอันดับแรกนะครับ วิธีการยืนนะครับ การยืนนะครับ ให้เรายืนนะครับเท้านำเท้าตามนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ ก้าวซ้ายสั้นนะครับ ให้เราก้าวซ้ายไปหน้าสั้นนะครับ ต่อไปครับขวายาวนะครับ ซ้ายรวบย่อแล้วก็ ตบครับไปดูเดี๋ยวไปดูอีกครั้งนะครับ ก้าวเท้านำเท้าตามนะครับ ซ้ายสั้นนะครับ ขวายาว นะครับ ยกด้วยเท้าซ้ายเข้ามาครับ ย่อนะครับแข่งแล้วก็ตบ นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการ ใช้เท้ากับใช้มือรวมกันนะครับ ครับเท้าซ้ายสั้นนะครับ ขวายาว ซ้ายรวบนะครับ ย่อนะครับให้ย่อแกว่งแขนไปครับแกว่ง แล้วก็โดด ตบ ครับประมาณนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ก้าวเท้าตาม ก้าวซ้ายสั้น นะครับขวายาวนะครับซ้ายรวบย่อแกว่งแขนไปด้านหลังครับ แล้วก็กระโดดตบครับ ในจังหวะที่เราขึ้นนะครับเราต้องแกว่งแขนไปด้านหลังนะครับ เพื่อเป็นการส่งแรงในจังหวะที่เราขึ้นตบนะครับ ครับประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะเชิญผู้เข้าร่วมสาธิตนะครับ มาสาธิตให้เราได้ดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปให้ผู้เข้าร่วมสาธิตนะครับแนะนำตัวครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายอัครเดชนาคพยูนนะครับวันนี้จะมาเป็นผู้ช่วยสาธิตทักษะการตบหัวเสาครับผม
ครับเดี๋ยวต่อไปให้ผู้เข้าร่วมสาธิตนะครับ โชว์วิธีการสาธิตโดยไม่มีลูกวอลเลย์นะครับโดยการตบนะครับเชิญครับ ตบนะครับผู้ตบนะครับต้องยืนหลังเส้นขาวนะครับ ครับเชิญครับ อีกทีนะครับ ครับอีกทีนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับให้เรานะครับทำการฝึกฝนนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาฝึกตบลูกวอลเลย์โดย มีลูกวอลเลย์กันนะครับ ครับก็ จะประมาณนี้นะครับให้เราฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสาธิตด้วยครับ ครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการตบลูกวอลเลย์บอลนะครับ มาถึงตรงนี้ครับมีนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้ว ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ